ร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งด้านแย่ มีทั้งด้านดี ศีลธรรมจะคอยบ่งชี้นำทางสู่ชีวิตสู่ที่ชอบที่สุด เราทุกคนเกิดมาต่างมีศีลห้าด้วยกันทุกคน ศีลห้าเป็น
แข็งอยู่แล้ว ก็เสริมจุดว่าหลักธรรมาภิบาล เราใช้หลักธรรมาภิบาล ก็กำหนดไว้ได้3ข้อของหลักธรรมาภิบาลนั้น
ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าทำเอาหน้านะครับ แต่ว่า มันก็ต้องเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอ่ะมันต้องทำ ก็ไม่รู้ว่าก็ต้องทำอ่ะถ้าเราไม่ทำ ก็ต้องอย่าอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ประมาณนั้นที่หลวงพ่อท่านพูดไปแล้วนะครับ ผมต้องสดุดีคณะสงฆ์ภาค14ครับผมไม่ได้ผมพูดตลอดนะ ถ้าไม่เชื่อถามหลวงพี่เลขาเจ้าคณะภาคว่าบางทีเห็นท่านแวบๆหลังจากที่ผมพูดเสร็จแล้วไปขอนแก่นไปอีสานหนองบัวลำพูอะไรเงี้ยบ้านท่านก็ไปเห็นหลายที่ ผมก็จะสดุดีคณะสงฆ์ภาค14ตลอดว่าเนี่ย ถ้าเราต้องประมาณเนี้ยนะครับถ้าเราไม่ทำกันก็จบ ก็ ตายอย่างเดียวครับ ก็คงเวลามันน้อยนะครับคงจะสรุปอย่างนี้นะครับว่า พอเราไปบางจังหวัดมาเนี่ย ไม่ใช่บางจังหวัดหรอกครับก็จะครบ77จังหวัดแล้วหรืออีกประมาณ10จังหวัดเนี่ย ตอนนี้ก็ไปเอาเรื่องปริมาณเอาเถอะเราก็ต้องว่ากันไปตามเกณฑ์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านเชิงปริมาณที่ 50% เนี่ย มันยังไงล่ะโดนมันเสียเหลี่ยมลูกกำนันเหลิงนะ มันเสียเหลี่ยมการที่จะทำให้ในจังหวัดประสบความสำเร็จผมก็แอบทำมานานครับผมว่าต้องใช้3สูตรนะครับสูตรแรกก็คือให้แนวคิดในการทำงาน อันที่2ก็คือประสานโลกทัศน์ อันที่3ครับมอบแบบฝึกหัดให้ทำคือเราอยากให้เกิดเป็นวิถี
คนต้องไปประสานที่ประชุมวันนี้อยากจะให้ได้ตรงนี้ไป ถ้าได้ตรงนี้ไปแล้วก็ผมว่าเอาแค่ 50% ก่อนแล้วกันแต่ปัจจุบันผมว่ายังไม่ได้เลยนะ ที่ว่าไม่ได้ผมก็ดูสังเกตรอบๆก็วัดไร่ขิงติดอย่างกำนันชาตรียังไม่ติดอย่างว่า เวลาทวรก็ไปดูใช่ไหม กำนันมึงพูดมากมึงพูดทั่วประเทศกำนันมึงยังไม่ติดเลย นี่ยกตัวอย่างชัดๆได้เห็นนะว่าเรายังไม่ทำกันชัดเจน แล้วก็มาหมู่บ้านเพราะว่าพอเสร็จแล้วมันก็กระทบไปหมู่บ้านโรงเรียนได้เพราะโรงเรียนนี้เราคุ้นกันพระอาจารย์ได้สอน
เดี๋ยวนี้สินค้า5ดาวโอท็อปพวกนี้เขาลงไปพัฒนา ผมว่าถ้าพาเราได้พัฒนา ที่จริงไม่ต้องไปทำเองเราทำไม่กวาด เราก็คุยกับผู้ประกอบการให้ เอามาติดเป็นโลโก้ของวัดเราได้ไหมของคณะสงฆ์เราได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราเทคเข้ามาแล้วเราก็ กระจายกันออกไปผมว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจะทำให้โยมของเราเนี่ยมีฐานะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นยิ่งนครปฐมนี่เมืองผลไม้เนี่ย ที่จริงเขามีส่งตลาดไทยเขาส่งอะไรกันอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา ตัดสักส่วนหนึ่งเอามาบริหารในส่วนของวัด จัดแจงกันยังไงผมว่ามันก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยนะครับพระเรามีบทบาท แต่เราไม่ได้ไปแย่งตลาดเขาเราไม่ได้ไปแข่งตลาดกับเขาเราก็อยู่ในวงจำกัด ของหน่วยอบรมประชาชนตำบลของเรานะครับ
ภาพรวมนะครับภาพรวมที่เราต้องการให้เป็นอย่างเงี้ยที่เราผ่านมาเนี่ยไม่ได้ใจ ไปมาที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ17จังหวัดภาคอีสาน24จังหวัด เราไม่ได้ใจแบบนี้ แต่ผมยกตัวอย่างว่าเรามางานเนี่ยวันนี้ต้องได้ไปนะครับคุณพ่อหลวงพี่ผมเนี่ยต้องได้ไปแล้วต้องไปทำจะทำเรื่องอะไรไม่ทราบต้องทำให้ได้ที่ไปเราพูดไม่เต็มที่เพราะอะไรเราโยมมาเต็มเลย แต่ละจังหวัดโยมมา500พระมา50อย่างเงี้ย ก็งานนี้จะขับเคลื่อนเอาพระขับเคลื่อนไง เราพูดก็เกรงใจญาติโยมอีกส่วนหนึ่งเราก็พูดไปเต็มที่ ที่แพร่ก็ขอประชุมเป็นพัน ญาติโยมเกือบ700พระมา50เนรมา50เลยมันไม่ได้เรื่องหรอกเพราะ วันนี้เป็นนิมิตที่ดีเพราะว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านทราบหรือท่านมหาสมณมุนีมาเนี่ยก็คงจะไปบอกว่าภาค14เนี่ยเป็นแนวร่วมเลยว่าเอาพระตำบลอำเภอ แล้วก็จังหวัดมาฟังนโยบายที่เราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน ชัดๆเลยครับคือต้องทำ
หลังจากนี้ จะได้ 80 หรือไม่ไม่เป็นประมาณครับผมได้กราบปรึกษาหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จบอกไม่มีปัญหาหรอกเขาทำไม่เป็นไรถึงไม่ถึงไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาได้ทำแต่ที่เราได้สัญญากับคณะรัฐบาลไว้ว่าขอให้ได้อย่างน้อย 50% เนี่ยตอนนี้ยังมีอำเภอเนี่ยฝากหลวงพ่อพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับที่มีชื่อในอำเภอดังต่อไปนี้ที่ได้กล่าวถวายไว้ทำยังไงที่เราจะช่วยให้จังหวัดของเรานะครับผ่านพ้นตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะได้ชื่อว่าศีลห้าทั้งคุณภาพและก็ปริมาณนะครับ ครับผมก็ ถวายไว้เท่านี้นะครับมี
กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบวชเณรภาคฤดูร้อน ไม่ว่ากิจกรรมที่ เชิญญาติโยมทั้งหลายมาสวดมนต์ กิจกรรมทั้งหมดนั้นเราได้เริ่มปีนี้ แล้วเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายใน5 ปีนี้ที่เรากำหนดยุทธศาสตร์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย สามเณรของเรา ซึ่งเป็นเมล็ดที่เรากำลังเพาะขึ้นมาเนี่ย ปีนี้เหลืออยู่100 กว่ารูปที่ไม่ได้สึก ที่ยังอยู่เรียนหนังสืออยู่ที่เราได้จากผลผลิตตรงนี้ ปีหน้า จะต้องมากกว่าปีนี้ ภายใน5 ปีนี้ เราจะต้องผลผลิตตรงนี้จะต้องเพิ่มขึ้น และญาติโยมทั้งหลายที่เราได้เชิญชวนสวดมนต์ก็เช่นเดียวกันเพราะจะต้องทำผลรายงานมาให้ภาคทราบอยู่ตลอด เป็น3 ระยะ ปีนี้เรามีญาติโยมสวดอยู่ สมมุติว่าจำนวน30 คน ปีหน้าจะต้องเพิ่มเป็น50 ปีโน้นจะต้องเพิ่มเป็น100 ปี5 ปีนี้จะต้องเพิ่มมาเท่าไหร่ นี่ที่เรากำหนดแผนยุทธศาสตร์ไว้ว่าต้องเพิ่มขึ้นมา เหมือนกับนักธุรกิจ ปีนี้ยอดขายต้องได้เท่านี้ปีหน้ายอดขายจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้ขึ้นมาเขากำหนดไว้หมดแล้ว และของเราก็เช่นเดียวกันไม่ใช่สักว่าทำนะ โครงการหมู่บ้านศีลห้าก็เช่นเดียวกัน ปีนี้ เรามีหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอหนึ่งมีหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง ปีหน้าจะต้องมี2หรือมี3ภายใน5 ปี 10 ปีนี่มีกี่หมู่บ้านจะต้องครบทุกหมู่บ้าน ไม่ใช่ 100% นะในหมู่บ้านที่รักษาศีลนะ50 60ที่ผมบอกไว้เมื่อเช้านี้ ต้องการให้คนดีมากกว่าคนไม่ดีในหมู่บ้านนั้นๆ
พระพุทธเจ้าถวายแก่เรารักษาศีลห้า
บูชาพระพุทธเจ้าถวายแก่เรารักษาศีลห้า
หมู่บ้านของเรายุคใหม่ ใครๆก็ต่างมีศีลรื่นรมพออยู่พอกินดับทุกสิ้นแผ่นดินโลกา แค่แนวหนึ่งแนวเดียวกันทุกทุกบ้านรวมทั้งควันพา และโลกพุทธศาสนาก็เป็นคาถาภูมิใจให้ทุกคน
อทินนาห้ามขโมยนะจ๊ะ กาเมห้ามผิดกามา มุสาพูดเท็จไม่นำพาศีลข้อห้าสุราเมก็ห้า
ท่องให้จำและทำให้ได้ไม่เบียดเบียนใครใครไม่เบียดเบียนเรา บูชาพระพุทธเจ้าถวายใจเรารักษาศีลห้า
บูชาพระพุทธเจ้าถวายใจเรารักษาศีลห้า
บูชาพระพุทธเจ้าหมู่บ้านของเรารักษาศีลห้า